กินน้อยแต่พุงไม่ลด อาจไม่ใช่เพราะเรากินผิด แต่เพราะลำไส้เรายังไม่พร้อมลดต่างหากถ้าใครอยากรู้ว่าลำไส้เกี่ยวข้องกับการลดไขมันยังไง เตรียมติดตามไว้เลยนะคะ เพราะลำไส้คือศูนย์กลางของการดูดซึม ถ้าลำไส้แปรปรวน ร่างกายดูดซึมน้ำตาลและไขมันมากกว่าปกติ แถมถ้าลำไส้เสีย จุลินทรีย์เสียสมดุลทำให้เราอยากของหวานมากเกินไปอีก และถ้าเรามีอาการขับถ่ายไม่ดี จะทำให้ลำไส้บวม ท้องอืด และน้ำหนักหยุดนิ่ง ที่หลายคนพยายามออกกำลังกายแต่พุงไม่ลดสักที เหมือนท้องบวมตอนเย็น แค่หายใจก็รู้สึกแน่น ผิวหมองง่าย ผื่นขึ้นทั้งที่กินคลีน อารมณ์เหวี่ยง สมองเบลอ หิวทั้งวัน ทั้งที่กินเท่าเดิมแต่น้ำหนักขึ้นง่ายกว่า เพราะถ้าเรามีอาการเหล่านี้แปลว่าร่างกายเราหรือว่าลำไส้กำลังขอความช่วยเหลืออยู่ ซึ่งสิ่งที่ควรทำคือการฟื้นฟูลำไส้ก่อนการเผาผลาญด้วยการเสริมพรีไบโอติกที่ทำให้จุลินทรีย์เติบโต การขับสารพิษออกเพื่อลดการสะสมของเสียที่ทำให้ระบบภายในอืด รวมถึงบล็อกไขมันบางส่วนช่วยให้ตับไม่ต้องทำงานหนัก ซึ่งถ้าใครไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนเพียงจะแนะนำเป็นตัวบีกรีนนะคะ เพราะไม่ใช่แค่อุดมไปด้วยพรีไบโอติก แต่ยังอุดมไปด้วยสารสกัดจากผักผลไม้ 21 กว่าชนิด และแอบกระซิบว่าเขามี plus เป็นเห็ดแชมปิญองมาที่ช่วยบล็อกไขมันและเอาไขมันเก่าออกไปจากร่างกายเราได้ ซึ่งถ้าใครสนใจหรือว่ารู้สึกว่ากำลังมีปัญหาด้านน้ำหนัก แนะนำทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวเพียงจะได้แนะนำให้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย หรือว่าเราควรฟื้นฟูณจุดไหนกันแน่